เฮ้ย เฮ้ยหนู ดูรูปปั้นนี้ดิ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ย มัน มันเป็นภาพที่เราพอเรามองแล้วมันดูแบบ
เฮ้ยมันย่อส่วนอ่ะ
มันดู ทหารกำลังเปลี่ยนเวรยามปะ
ใช่
มีอาวุธครบมือเลยนะเราอย่าได้ไปยุ่งเลยนะ
อืม <laughs> อันนี้คือวัง Deoksugung ทางเข้าที่เราเข้าไปในนี้ แล้วทีนี้เนี่ยเราเดินเลียบกำแพงวังตรงนี้มามาถึงตรงนี้แล้ว มันน่าจะเป็นพระตำหนักพระที่นั่งต่างๆนะคะให้รอบๆนะ
บรรยากาศ อ่า วันนี้เราอยู่กันที่ไหนนะ
ด็อกซูกุงวังด็อกซูค่ะ
วัง วังด็อกซู
หนึ่งในห้าวังที่เล็กที่สุด
ในโซลปะ
ใช่
ใช่
อยู่ที่สถานีซิตี้ฮอลล์ทางออกหนึ่ง
เป็น อ่า เรา เราเดินทางโดยการที่
เราเดินมาประมาณ
เราเดินมาจากที่พัก
หนึ่งจุดสี่กิโลค่ะ
หนึ่งจุดสี่กิโล ใช่ เดินมาแล้วก็อากาศหนาวมาก
ใช่ ตอนนี้ประมาณลบสองลบสามองศา
ลบสองติดลบแล้วอะ
ใช่ ติดลบ
เราเดิน
มือแข็ง
เดินลงรถไฟใต้ดินใช่ปะ
ใช่ เดินลงรถไฟใต้ดิน
เออ หลบ หลบความเย็น
หลบ อืม
ตอนนี้เข้ามาแล้วเนี่ยบรรยากาศประมาณนี้เป็นวัง
คือบรรยากาศ
อันนี้เป็นวังที่เล็กที่สุดนะ
ใช่ มันก็เลยแบบว่าไม่กว้าง
เดี๋ยวจะดูบรรยากาศข้างๆ รอบๆ ทหารยามมีสองคน นี่รอบๆ ต้นไม้มันก็ไอ้นั่นหมดแล้วนะ
เริ่มร่วงละ เริ่ม
เริ่มร่วงหมดแล้วนะ
ร่วงเกือบหมดแล้วแต่ยังมีอยู่นิดหน่อยนะ
อืม
เดินเล่นกัน
ไป เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกัน เออ
เดินไปทางไหนดีไปทางนี้ดิ
อย่าลืมลืมบอกมันมี มันมีค่าใช้จ่ายด้วยนะ
ใช่ใช่
ในการเข้าวังมา เราจะต้องซื้อตั๋ว
ค่ะ
ตั๋วละเท่าไหร่ ถ้าเป็นผู้ใหญ่
หนึ่ง หนึ่งพันวอนต่อคนนะคะ
หนึ่งพันวอนต่อคน แต่ถ้าเป็นเด็กอะ
ประมาณ
รู้สึกจะแปดร้อยป่ะ
แปดร้อยค่ะรู้สึก
แปดร้อยนะ แต่ถ้า แต่ถ้ามากันเป็นกรุ๊ป
เป็นกรุ๊ป
มากกว่าสิบคน ก็จะราคาอยู่ที่เจ็ดแปดร้อยแปดร้อย
ผู้ใหญ่จะอยู่ที่แปดร้อย
ไปผู้ใหญ่จะอยู่ที่แปดร้อย ก็คือแนะนำให้มาเยอะๆ
<laughs>
ก็จะคุ้ม
ไม่เป็นไรพันวอนก็ยี่สิบหกบาทเอง
อันนี้เนี่ยดูดิต้นไม้ก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ
เพราะว่ามันแบบเหี่ยวแล้วเนี่ยมันกำลัง่จะร่วงแล้ว
ใช ใช่ นี่ไงวัง
เรา เรามาช่วงที่หนาวเกินไป ถ้ามาช่วงตุลาพฤศจิเอ๊ะต้นต้นพฤศจิน่าจะสวยอะค่ะ
ใช่ นี่ก็คือรอบๆวังอะนะ บอกว่าเป็นวังเล็กที่สุด
ใช่ ก็มีเนี่ย
บรรยากาศติดลบ
<laughs>
บอกเลยว่า
บอกเลยว่าสั่น
คือเราจะต้องแบบมีอุปกรณ์ช่วยกันอะแบบ
<laughs> ใช่ ใส่ถุงมือ
เรามีอุปกรณ์ช่วยกันเยอะเลยอะ ทั้ง
เออ
ทั้งที่ปิดปาก
ที่ปิดปาก
ถุงมือ
เพราะแผล
ฮอตแพด หนาวมาก สุดๆจริง ติดลบแล้ว ตอนเรา ตอนเราอยู่ปูซานเราเราเท่าไหร่แค่เจ็ดแปด
เราประมาณ เจ็ดแปดองศา
เออ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วเนี่ย ที่โซลหนาวกว่าอีก
หนาวกว่าแต่ว่าไม่ลมไม่แรงเท่าที่ปูซาน
เฮ้ยนี่นะ เดี๋ยวเรา เราไปดูข้างในกัน
ปะ นี่มันจะเป็นแบบว่าลวดลายของวัง สวยนะแต่ถ่ายรูปเล่นกัน
ไป อ๋อนี่ข้างใน มันคืออะไรอ่ะไอ้นั่นน่ะ
มันน่าจะเป็นพระตำหนักพระที่นั่งต่างๆอะค่ะให้ รอบๆนะ
อืม
ส่วนตรงนี้ก็ นั่งถ่ายรูปได้
อ้าวจริงดิ
คิดคิดว่านะ ตรงนี้
เขาเป็นที่ให้นั่งถ่ายรูปเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
อันนี้อันนี้คือน่าจะเป็นประตูทางเข้าปะ
ใช่อันนี้น่าจะเป็นทางเข้ามาจากด้านนู้น
ใช่ปะ อันนี้เป็นประตูทางเข้าข้างในอีกทีหนึ่ง
แต่เราเข้ามาจากด้านข้างมันเป็นตำหนักในในตัววังนี้
ใช่ อันนี้คือคือที่ที่เขาใช้จริงใช่ปะสมัยก่อน
สมัยก่อน
ที่เขานั่นจริงใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้สร้างมาเฉยๆใช่ปะ
ใช่
อันนี้เราขึ้นไม่ได้นะเนี่ย
ไม่ได้ค่ะเข้าไปไม่ได้
เขาไม่ให้เข้านะ
ดูจากด้านนอก
เราก็จะมีห้องห้องแยกซ้ายขวา
มีห้องห้องเรียกซ้ายขวาอาจจะเป็นห้อง ทำอะไรสักอย่าง
เออ อ่ะเราไปดูตรงนู้นกัน ตรงนี้คือปิดเขาปิดไว้
ค่ะ
วังนี้เขาปิดไว้ เฮ้ยมีตรงนู้นด้วย ก็ดีแปลกดี แต่พี่ชอบกำแพงเขาอะ
อืม อืม กำแพงรอบๆเนาะสวยอะ
กำแพงวังเออรอบๆสวย กำแพงรอบนอกนะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปเดินกัน
เดี๋ยวเราไปเดินกำแพงรอบนอกนะ นี่ไงมีตรงนี้ด้วย ข้างบนน่าจะเป็น เหมือน ที่เอาไว้แสดงอะไรสักอย่างวะ
อืมเนาะ
โอ้มันไม่ได้มันมีหลายที่นะ
อ่ะมันไม่ได้มีแค่ตรงนี้นี่
มันมีพระตำหนักหลายที่นะ
อ๋อ
เฮ้ยแล้วมันมีเมืองกันตรงนู้นด้วย
อ๋อ
อ๋อมันมีตรงนู้นด้วยนะ
มันมีตรงนี้
อืม
อื
ใหญ่โตนะ
ม
ใหญ่อยู่นะ
ใช่
ดูรอบๆดูรอบๆบรรยากาศ มีประมาณ ไม่เยอะมาก ก็เป็นแบบวังเป็นเป็นพระตำหนักที่อยู่ในวัง เหมือนเหมือนกันนะ ประมาณสัก
อันนั้นน่าจะเป็นแบบว่าสไตล์ยุโรปมั้งป่ะ
สี่ห้าวัง เออมีสไตล์ยุโรปเพิ่งสร้างละมั้งตรงนู้นอ่ะ
น่าจะสร้างทีหลัง
ใช่ ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนเลียบกำแพงวัง
ถนนเลียบกำแพงวังด็อกซูกุง
ที่เราที่เราได้เดิน เข้าไปในวังแล้วใช่ปะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เรามาเดินรอบนอก
มัน ใช่เราเดินถนนกำมันจะเป็นกำแพงวังจะเป็นกำแพงหิน
สวยดีนะ
สวยอะค่ะถ่ายรูปสวยมากเลยตรงนี้
ลมแรง
ลมแรง หนาวสั่น
ดูข้างหน้าดูข้าง
ไม่มีร้านเลย เป็นเพราะวันนี้เป็นวันธรรมดา มันน่าจะมีแบบเปิดร้านขายของวัน วันหยุด มันมีตลาดนัดวันไหนสักวัน
นี่เขาห้อยอะไรข้างบนต้นไม้ไว้อะ
ไม่อะไรยังไม่รู้
เป็นเป็นถ้วยเหรอ
โอ้
อ๋อ นี่เรามีเจอทหารนะ
เอ้ยหรือว่ามันจะเปิดไฟเหรอไม่
ตรงนี้ก็จะมีทหารนะ มาเปลี่ยนเวรยามปะ
อ๋อใช่ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูกัน
ทหารกำลังเปลี่ยนเวรยามปะ
ใช่ นี่เขามา
มีทหารตรงนี้ มีอาวุธครบมือเลยนะ เราอย่าได้ไปยุ่งเลยนะ
อืม <laughs>
อันนี้คือชุดทหารอะไรรู้ปะเพราะว่าสีคนละสีกันนะ
น่าจะเป็นทหารของวังวังนี้
เป็นเกี่ยวกับยศ อ๋อเหรอ
เขาแสดงเปลี่ยนเวรยาม เฮ้ย งั้นเรามาเวลาพอดีที่จะได้ดูแน่เลยบ่ายสองเหมือนเขาจะมาตั้งแถวเลยนะคะ
เดี๋ยวลองลองหยุดดู
ลองหยุดดู
เราดู เดี๋ยวเราดูป้าย Tourist Guide Map ตรงนี้ก่อน ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ไหม
ใช่ค่ะ เราอยู่ตรงนี้ อันนี้คือวังด็อกซูกุงทางเข้าที่เราเข้าไปในนี้ แล้วทีนี้เนี่ยเราเดินเลียบกำแพงวังตรงนี้มาแล้วมาถึงตรงนี้แล้ว เราดูว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ
นี่เขาตั้งขบวนกันนะ
น่าจะอย่างนั้นนะคะ เขาตั้งไปฝั่งไหนอยากจะรู้ เราจะดู
เออ โซ Museum อันนี้
อีฮาโซไฮสคูล
อันนี้มีโซ Museum ด้วยนะ
โซ Museum
นี่ไง
of Art
อันนี้มีดอกไม้ ดอกไม้ใหญ่โต
สวยจัง ตรงนี้
สวยนะ
สวยอะค่ะ
อันนี้มันเป็นทางขึ้น นี่เป็นพวกทหารนะกำลังต่อแถวเข้าคิวกำลังไม่รู้เราไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่
ไม่รู้เขาจะทำอะไร เขาน่าจะต่อแถวแสดงนะคะ
ขบวนได้เริ่มแล้วนะ
เขาเดินไปหน้าวังแน่เลย เขาไปเปลี่ยนเวรยาม น่าจะได้นะต้องมีคนเดิน
เราจะเดินตามไปเหรอ
เดินตามไปไหม
รถรถมันรอไง รถมันรอ เฮ้ย เฮ้ยหนู ดูรูปปั้นนี้ดิ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ย มัน มันเป็นภาพที่เราพอเรามองแล้วมันดูแบบ
เฮ้ยมันย่อส่วนอ่ะ
มันดู มันดูเหมือนตาเราแบบย่อลงมา <laughs> ที่จริงมันปกติ แต่เขาทำแบบให้มันดูย่อลงมาแบนๆน่ะ
อืม
เออ แปลกอ่ะ <laughs> ตลกดีอ่ะ มันทำหลอกตาเรา <laughs> แต่หนูสูงกว่าอีก
<laughs> ตลก
<laughs>
ตลกไหม
The two officials are returning to the palace. Commander and the guards will take their positions to defend the front gate of the palace.
承政院注书和掖庭署、司药以及盐捕手退入宫殿领英。守门将和守门军开始执行守卫宫殿正门的任务。
ふたりの官吏が王宮へ戻ります。これより軍が王宮を守衛する様子をご覧ください。
You are now watching the Royal Guards, called Tumgung, guarding the front gate of the palace, where every decree of the Joseon Dynasty was published.
巡 视宫城周围的宦官军是
Royal Guard มาแล้ว ทหารเฝ้ายามอ่ะ
向大汉门前行进。
王宮の周りを巡察していた軍が交代儀式を行うため、テハンムンに向け行進しています。
군호 응대입니다. 양군의 참하가 서로 군호를 묻고 답하여 상대 교대군의 신원을 확인하게 됩니다.
Chamha, the vice commanders of each side, are confirming their codes to identify.
지금 덕수궁 안에서 왕궁 수문장 교대의식을 감독, 감찰 하기 위
พระราชาออกมาแล้ว
อ่า
하여 두 명의 관 리인 주서와 사약이 나오고 있습니다.
ออกมาแล้ว
The two officials, Chuseo and Sayak, just arrived from the palace to supervise the ceremony.
นี่พระราชาใช่ไหม
ค่ะ เสื้อเขียว
อ๋อแล้วเสื้อแดง
เป็นน่าจะเป็นองครักษ์ประจำตัวหรือเปล่า
อ๋อ
초엄은 교대의식의 첫 번째 절차를 알리는 신호로 나각, 나발소리에 이어 여섯 번의 엄고가 울리겠습니다.
Choeom is to notify the first procedure of the ceremony.
지금 참하가 전달하는 상자는 궁궐 열쇠가 들어있는 약치함입니다.
The vice commander, Chamha, is handing over the main gate's key to the official in red uniform.
중엄은 교대의식의 두 번째 절차를 알리는 신호로 나각, 나발소리에 이어 세 번의 엄고가 울렸습니다.
Jungom is to notify the second procedure of the ceremony.
중엄에는 부신부합 의식과 위장패 인계의식이 있습니다.
Jungom includes matching pushin, a one-round tag divided into two pieces. Wijangpae is handed over after this process.